สิ่งที่กัมพูชาเคลมเนี่ยมันไม่ใช่ของกัมพูชานะไม่ใช่ของเขามันคือของเราถ้าคนไทยไม่รู้คนไทยจะเคลมไม่ได้ ขอมไม่ใช่เขมรนะ ที่นี่ไม่มีจารึกคำว่าเขมรสักคำหนึ่งเขมรไม่มีคำว่าโบราณต้องบอกว่าครึ่งประเทศเขมรปัจจุบันเป็นของสยามครับ เอ็ม โอ ยู นี่แหละคือตัวร้าย หลายท่านบอกว่าเรา กำลังปกป้องสิทธิ์ของเรา คือต้องบอกว่าอย่างนี้ก่อนสิ่งที่กัมพูชาเคลมเนี่ยมันไม่ใช่ของกัมพูชา
ไม่ใช่ของเขา
ไม่ใช่ของเขามันคือของเราและของเราเนี่ยมันยิ่งไปกว่านั้นอีกแต่เรากลับไม่เคยเคลมเลยขอไม่ใช่เขมรนะ ที่นี่ไม่มีจารึกคำว่าเขมรสักคำหนึ่ง
อืม
ไม่มีเลย เขมรเป็นชาติใหม่เพิ่งเกิดขึ้นมาคำว่าเขมรที่เป็นผู้ปกครองเกิดขึ้นมาพร้อมอยุธยาครับเกิดหลังขอมกับสยามอีก เขมรเพิ่งเกิดแต่นักวิชาการเราทุกจุดที่เป็นขอมเรียกว่าเขมรโบราณหมด
อืม
มันผิดเขมรไม่มีคำว่าโบราณเขมรเพิ่งเกิดต้องบอกว่าครึ่งประเทศเขมรปัจจุบันเป็นของสยามครับเป็นของสยามมาโดยตลอดเขมรไม่เคยปกครองเลยปกครองอยู่ไม่กี่สิบปีเท่านั้นน่ะโดนตีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการยึดอำนาจ เขมรเนี่ยไปยึดอำนาจขอมเนี่ยยึดไว้ก็เอาไว้ไม่ได้รักษาแผ่นดินไม่ได้สุดท้ายสยามก็ครอบครองมายาวนาน สี่ร้อยสามสิบสอง ปี ดังนั้นอย่าแปลกใจ ที่เขมรเรียนแบบเราเพราะเขาได้มาจากเราครับแต่ได้มาจากเราแล้วไม่พอมาเคลมเป็นของเขมรอีกอันนี้มันน่าเจ็บใจที่สุดนะครับมันแย่จริงๆเลยนะคือมันเหมือนกับว่า คล้ายๆว่ามาเจริญไปจากเราเนี่ยสุดท้ายมาเคลมว่าเป็นครูเราล่ะมันถูกต้องไหมล่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ใช้ไม่ได้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเองพระตะบองเสียมราชศรีโสพลเป็นของสยามมาโดยตลอด เรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่นะใครโกหกฮุนเซนเนี่ยเขาเป็นจิ้งจอกเฒ่านะเจ้าเล่ห์นะ เขาไม่มากลัวแผนที่ไลด้าหรอกไอ้ที่คนควรจะกลัวคือพวกเรานี่แหละต้องกลัวแผนที่ไลด้ามันเป็นแผนที่ที่ทำหลังจากคณะกรรมการ เลิกไปแล้ว
อืม
คณะกรรมการปักปันนี่เขาเลิกไปแล้วการเมืองไทยสมัยนี้แทนที่จะเคลมว่าเป็นของเรากลับบอกว่าใช้ร่วมกัน
เอ็ม โอ ยู ไม่ได้ผิดคนที่ผิดคือกัมพูชา
เอ็ม โอ ยู นี่แหละคือตัวร้ายเป็นตัวที่ไปรับรองเส้นเขตแดนที่ผิดไง เชื่อไหมครับว่ากัมพูชาเขาไม่เคยคิดว่าเขาผิดเลยตามเอกสารลับทั้งหมดเขาจะไม่ผิดฟังดีๆนะถ้าเปิดเอกสารลับมาเนี่ยเราหงายท้องนะ เขาจะไม่ผิดเลยที่เขามายึดภูมะเขือสร้างบันไดขึ้นมาเลยต่างๆมันอยู่ในเส้นเขตแดนของประเทศเขาหมดเลยที่แม้แต่เขาวางระเบิดเนี่ยนะ
อืม อืม
เขายังเชื่อว่าเขาไม่ผิดเลยนะเขาบอกเขาวางในเขตของเขา
อืม ค่ะ
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ทำลายแผนที่หนึ่งต่อ สองแสนไปไม่ใช้แล้วใช้แผนที่ใหม่หนึ่งต่อ สองหมื่นห้าพัน ถูกต้อง แต่เขาละไว้ให้คนไทยไม่รู้ก็คือเส้นเขตแดนจะย้ายจากแผนที่หนึ่งต่อ สองแสนมาใส่ในนี้ครับบรรลัยแล้วครับทีนี้เพราะฉะนั้นผมเชื่อเลยนะกัมพูชาไม่เคยอยากยกเลิก เอ็ม โอ ยู กัมพูชาอยากไปศาลโลกครับเพราะอะไรรู้ไหมถ้าไปศาลโลกเอาเอกสารขึ้นมาทั้งหมดเราแพ้ดังนั้นวันนี้คนไทยทุกคนต้องตื่นรู้วันนี้หลายอย่างที่ผมพูดเป็นเรื่องใหม่นะครับไม่ว่าเรื่องเรื่องนครวัดก็ดีเรื่องกองทัพสยามก็ดีอะไรต่างๆเนี่ยอยากให้ช่วยกันเผยแพร่ไปให้พี่น้องคนไทยได้รู้ให้มากที่สุดและภูมิใจในความเป็นชาติของเราและช่วยกันปกป้องรักษาแผ่นดินนี้ไว้ให้เท่าที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ